ไฟต่ำไฟสูงติดนะครับไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟแต่ติดนะครับ รถปีสิบหกนะครับพรบหกสี่เอกสารครบโอนนะครับหน้าปัดน้ำเข้าเข็มไม้ไม่ติดวัดน้ำมันไม่ติดนะครับนอกนั้นติดหมดนะครับ นอกนั้นติดหมดนะครับ ตามนี้นะครับ ตามสภาพรถเลยนะครับผม รถเครื่องดีนะครับมาลองขี่ได้นะครับขี่ได้ปกติ ดูสภาพดูรายละเอียดก่อนโอนมัดจำด้วยนะครับผม